นกมันอยู่ในกรงขัง นกมันอยู่ในกรง มันวนไปวนมาอยู่กรงแต่นกนั้นก็ไม่รู้จักว่านั่นคือกรงขังตัวมันเอง อุปมาเหมือนคน ไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่า ตนเองกำลังถูกขังอยู่กับภพ ไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองกำลังเป็นผู้ต้องขัง โดนกักขังอยู่กับภพชาติอะไรเป็นกรงสามแดนโลกธาตุเป็นกรง ภพชาติเป็นกรงขังสัตว์ เราเองถ้าไม่ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะไม่สามารถรู้ได้ว่า ตัวเราแต่ละคนแต่ละคนกำลัง อยู่ในห้องขังจะได้มาศึกษาเรื่องภพเรื่องชาติ อวิชชาปัจจยาสังขารสังขารปัจจยาวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานอุปาทานปัจจยาภาโว ภาโว วปัจจยาชาติชาติก็แก่ก็เจ็บก็ตาย ความไม่รู้เป็นเหตุทำให้เกิดสังขาร สังขารเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ นามรูปก็ทำให้เกิดเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจสลายตนะจึงเรียกว่านะเรียกว่าผัสสะ เรียกว่าอายตนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดการสัมผัสถูกต้องการสัมผัสถูกต้องเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิด อุปาทานเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดภพ ภพเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดชาติการเวียนว่ายตายเกิดการเวียนว่ายตายเกิด ทั้งฝ่ายที่เป็นสุคติทั้งฝ่ายที่เป็นทุคติ ล้วนแล้วแต่เป็นของที่ เวียนไปเวียนมาเวียนมาเวียนไป อุปมาเปรียบเสมือนภพชาติเรียกว่าภพชาติภพชาติอันไหนเรียกว่าภพอันไหนที่เรียกว่าชาติ อารมณ์อิทธารมณ์อนิฏฐารมณ์ มีความสุขมีความพอใจก็มีความต้องการ มีความยินดีมีความหวงแหนมีความรู้สึกไม่พอใจ ก็เกิดปฏิฆะขัดใจ เพราะมีความยึดมั่นถือมั่นมากความยึดมั่นถือมั่นมากนี่แหละ ความต้องการมากเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความยึดติด มีความพอใจมีความพอใจ มีความปรารถนาต้องการมีความพอใจอยู่อย่างนั้น เรียกว่านกมันอยู่ในกรงขังแต่มันไม่รู้จักกรง มนุษย์เราที่เวียนว่ายอยู่กับภพ มี การท่องเที่ยวไปในสามภพ แต่ก็ไม่รู้ เลยโดยซ้ำว่าภพชาติต่างๆเหล่านั้น มันคือกรงขัง มีการศึกษาธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ถึงจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วจิตของเราตกเป็นผู้ต้องขัง นี่ตกเป็นผู้ต้องหาถูกกักขังไว้ในภพชาติพอรู้สึกว่าเป็นผู้ต้องขัง ก็มีความปรารถนาที่จะต้องการที่จะหลุดพ้น มีความปรารถนามีความต้องการที่จะหลุดจะพ้นปรารถนาที่จะหลุดจะพ้น จึงเกิดความ มีศรัทธาเลื่อมใส ศรัทธาเลื่อมใสจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดความเพียรความเพียรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดความอิ่มใจความเบิกบานใจความปราโมทย์เป็นเหตุทำให้เกิดปีติ ปีติเป็นเหตุทำให้เกิดความสุขความสุขเป็นเหตุทำให้เกิดสมาธิ สมาธิเป็นเหตุทำให้เกิด ญาณในความรู้ยะถาภูตญาณทัสสนะ ยะถาภูตญาณทัสสนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดนิพพิทาญาณนิพพิทาญาณเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิด วิราคะญาณ คลายความหลงวิราคะญาณเป็นเหตุทำให้เกิดนิโรธญาณ คือทำให้เกิด วิมุตติ วิมุตติหลุดพ้น วิมุตติเป็นเหตุทำให้เกิดขยญาณขยญาณขยญาณจนทางวัฏทะลุถึงเกวระปริปุณณังถ้าเราไม่น้อมใจของเราให้ศึกษา ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็อุปมากับเปรียบเสมือนนกที่อยู่ในกรง นกที่อยู่ในกรงวนไปวนมาอยู่กับกรง แต่นกนั้นก็ไม่ทราบว่าอันนั้นคือกรงขังตัวมันเอง เหมือนกับเราขณะที่ดำรงชีวิตอยู่ ก็คิดว่าการดำรงชีวิตอยู่ของเรานั้น เป็นผู้มีอิสระเสรีภาพอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า เราก็เป็นสัตว์ ชนิดหนึ่ง ที่ยังต้อง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกรงกรงคือวัฏฏะสงสารนี่ว่าคำว่ากงคำว่ากงคำว่า สัตว์ที่ถูกขังอยู่กับกรงนั่นก็คืออารมณ์ที่มีอยู่ในใจ เพราะเราไม่รู้จึงติดข้องอยู่กับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่รู้ไม่ทราบ ไม่รู้ ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้พิจารณา การเป็นอยู่ของตนเองนั่นก็ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่า เราก็ไม่ต่างอะไรกับนักโทษผู้ถูกกักขัง หรือเป็นผู้ต้องขังอยู่ในภพชาติ เลยสามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้เวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่มี เหตุฉะนั้นถ้ารู้จักว่าการเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์การพัดพรากเป็นทุกข์ เมื่อเห็นถึงความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงล้อมหน้าล้อมหลังแล้ว เราจะอยู่อย่างไร โดยที่จิตใจของเราไม่เกิดความทุกข์และความเร่าร้อน ก็ต้องอยู่ด้วยการรู้ความจริงทำอย่างจะรู้ความจริง มีแต่ภาวนาเท่านั้นที่จะสามารถรู้ความจริงได้ เอาอะไรมาภาวนาก็เอาใจของเรานี่แหละเป็นผู้ภาวนาเอาใจของเรานี่แหละเป็นผู้พิจารณา ที่เรียกว่าไฟมันเกิดอยู่ตรงไหน ก็ต้องดับมันตรงนั้นจะดับไฟก็ต้องดับที่ไฟจะดับทุกข์ก็ต้องดับที่ทุกข์ใครเป็นผู้รู้สึกทุกข์มีแต่ใจของเราเนี่ยเป็นผู้รู้สึกทุกข์ ใจของเราเป็นผู้รู้สึกทุกข์แล้ว ก็ต้องค้นหาเหตุว่าความทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไร มโนปุวังขมาขมามโนเสฏฐามโนมายา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นรากฐานไม่ว่าทำเราใดมีใจถึงก่อน ไม่ว่าทำเราใดมีใจถึงก่อนมีใจถึงก่อน ความหลงมันเกิดอยู่กับใจ ถ้ามีคำกล่าวว่าทุกสิ่งอย่างในโลกไม่ใช่สมมติ ตึกราบ้านช่องคนเขาเราสัตว์ วัตถุสิ่งของเงินทองกองสมบัติไม่ใช่สมมติ แม้แต่อาการ32ที่ มีอยู่ในร่างกายเราก็ไม่ใช่สมมติ ขันธ์ทั้งห้าเองก็ไม่ใช่สมมติ แม้จะมีชื่อเรียกอย่างอวัยวะ32ที่มีชื่อเรียกชื่อต่างๆเหล่านั้นก็ใช้เรียกขานอวัยวะนั้นๆมีชื่ออย่างนั้นๆแท้จริงๆแล้วชื่อต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ใช่สมมติเพราะเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาบัญญัติขึ้นมาเท่านั้น แต่สมมติที่แท้จริงมันคือจิตใจของเราสำคัญว่าดำริว่า ยึดมั่นว่าอุปทานว่าเข้าใจว่า ตัวสำคัญที่แท้จริงนี่ว่าตัณหาสมุทัย มันสำคัญอะไรล่ะมันจะสำคัญตัวมันเองนั่นก่อน พอมันสำคัญตัวมันก่อนมันยังคิดว่าเป็นเราขึ้นมาก่อน นี่กลายเป็นเรากลายเป็นเรามีเรามีเราขึ้นมาก่อนเมื่อมีเราแล้วก็มีความต้องการมาเพื่อเรา เมื่อมีเรามันก็จะมีความรักเจ้าของเพราะมันมีตัวเจ้าของก่อนที่จะไปรักผู้อื่นก่อนที่จะไปหลงผู้อื่นมาก็หลงตัวมันเองจะก่อนเพราะว่ามันหลงเจ้าของเมื่อมันมีตัวเจ้าของมันมีเจ้าของเสร็จแล้วมันก็ ต้องการเอาสิ่งที่มีความ อยากได้เอามาเพื่อเจ้าของนะจึงทำทุกวิธีทางในการแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ดังใจเจ้าของแต่พอมันไม่ได้ดังใจเจ้าของเสร็จแล้ว ก็เกิดความโกรธความ โมโหโทโสขึ้นมาใครคนใดคนหนึ่งใครเขาได้กว่าเราเราก็ ไอ้ความเป็นเจ้าของอันนั้น มันก็เกิดริษยาเขาเกิดอิจฉาพยาบาทเขา รักเจ้าของ เพราะตัวจิตตัวใจมันสำคัญว่าเป็นเราเมื่อศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วอะไรต่อมีอะไรมันก็ไม่เคยเป็นอะไรมันเป็นสักแต่ว่ามันเป็นสักแต่ว่า มันเป็นสักแต่ว่า มันเป็นสักแต่ว่าเท่านั้นมันศึกษาพิจารณาดูว่าอันไหนที่สำคัญว่าเป็นเราสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นของเราจริงหรืออันไหนที่ว่ามันเป็นเรามันเป็นของเราจริงหรือ ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเขาเราอะไรที่ไหนดอก อันนี้จังทุกขังนัตตา ของเกิดของเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้ แล้วก็ตายเรียกว่าพิจารณาจนทางมาจิตไม่เห็นว่าตัวตนที่แท้จริงไม่มีอยู่จริงมีแต่ตัวจิตมันคิดเสกสรรปั้นแต่งสมมติตัวมันเองขึ้นโดยตัวมันเองปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมันเลยไม่เกิดขึ้นจากสิ่งอื่นมันเกิดขึ้นกับเจ้าของนี่แหละตัวเราของเราตัวตนของเรานี่จะของเรามีแต่เจ้าของเราทั้งนั้นมันศึกษาพิจารณา ถ้าไม่ต้องการที่จะถูกต้องขังอยู่กับภพทำไมงั้นแล้วแม้แต่ตัวมันเองตัวเราเองก็จะไม่รู้จักว่าตัวเรากำลังถูกขังอยู่ก็อยู่เพลินไปเพลินไปเพลินไปด้วยอำนาจความหลงทำให้เพลิน แต่ถ้าสนใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสนใจธรรมะที่มีอยู่ในกายในใจแล้วเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นกายตามจริงเห็นจิตตามจริง จึงจะสามารถรู้ได้ว่าตัวตนที่แท้จริงไม่มีอยู่จริงจึงจะสามารถทลายกรงขังคืออวิชชาที่ครอบคุมจิตเอาไว้ ให้หมดลงได้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วใครก็ช่วยเราไม่ได้